เมืองอุดรฝนตกบ่ สารคามท่วมแล้วทางคอยละพอพาม จังมามือนี้ได้ดันด่วนมาถึงนอพามนอมาพอดีกับความงานนี้ ฝูงขานี่ก็ได้หวังเพิ่งสมพานให้เจ้าเชิญคนหลานด่วนมาทางพี่ วันหลานไปตกน้ำพอพามลงงมวันหลานไป ตัว ตมไม่พอพามนั่งกัน วันหลังไปหาดีอยู่คงเขตทางไหนให้พอพามนั่งสอกกระสอกเอากระจุนกระไดก็มีรางวัลมาให้เราเป็นไพ่เทหมอบขอบละน้อหานี่โอ้ยพามเท่า จง ยาน ลื่นพามเท่า จง